ฝ่ายแดงนะครับ เบฟเชงโก้ สาสกุล และคู่แข่งขันของเขานะครับ ฝ่ายน้ำเงิน สิงห์ โรงเรียนสามโคกครับ ครับสำหรับการแข่งขันคู่นี้นะครับกำหนด 4 ยกนะครับ
นี่กดแล้วใช่ไหม กดยังกดแล้ว
ครับก็ คู่แรกเราก็มาดูเด็กๆต่อยกันนะครับ
เริ่มยกที่ 1นะครับ
ยกที่ 1
ฝ่ายแดงนี่เบฟเชนโก้นะครับ สาสกุล ฝ่ายน้ำเงินนี่สิงห์โรงเรียนสามโคกนะครับ ดูชั้นเชิงกันอยู่นะครับ ดูเบสิกแล้วใช้ได้ทั้งคู่นะครับโอ้ยสิงห์ ยับซ้ายต่อยขวาลูกนี้ใช้ได้ครับ ส่วนเบฟเชนโก้ก็รอจังหวะนะครับมวยสร้างของสาสกุลนะครับตัวนี้ ดูชั้นเชิงก่อนครับ
กรรมการเร่งให้ทั้งคู่ชกกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้เบฟเชนโก้ยกเข้าหาครับ ตัดลำตัวลูกนี้ฮุกซ้ายออกได้ดีนะครับเบฟเชนโก้ ส่วนสิงห์โรงเรียนสามโคกก็รอจังหวะนะครับยับซ้ายไป โอ้ยยับซ้าย 1-2 ใช้ได้ครับ เชฟเชนโก้ก็เดินเข้าหานะครับ ส่วนสิงห์ก็รอจังหวะครับ เชฟโก้ยับซ้ายไป ออกหมัดชุดลูกนี้ครับ เป็นมวยใหม่ที่ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ คู่นี้ชกกำหนดกัน4ยกนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเบฟเชนโก้เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับโอ้โห ออกขวาลูกนี้ ส่วนสิงห์โรงเรียนสามโคกนะครับ รอจังหวะฝีมือนะครับ โอ้ย ฮุกซ้ายขวาตรงครับ โอ้ โรงเรียนสามโคกก็สิงห์รอจังหวะนะครับ ออก 1-2 ดีครับลูกนี้สิงห์ เบฟเชนโก้ยังฝ่ายเดินเข้าหานะครับ หมดยกที่หนึ่ง
ก็ อยากจะเรียนให้ทราบนะครับว่าเบฟเชนโก้เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของสาสกุลยิมนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นชกมวยอาชีพนะครับแต่ว่ามาเรียนอยู่กับเรานานนะครับ
อยากลองดู
ก็อยากลองเราก็เลยจัดให้ลอง
ซ้อมแล้วก็ต้องลองวิชาครับ
อันนี้เป็นครั้งที่2นะครับ
ปักปักสามที
เป็นโรคภูมิแพ้เป็น10 ปีแล้วนะเจ็บคอเนี่ยประจำหายใจครึ่งครึ่งปอดอะไรเงี้ยทรมานนะทางภรรยาเขาบอกลองกินนี่ดิเบอร์หนึ่งพอกินก็รู้สึกว่าเฮ้ยนอนค่อนข้างจะหลับลึกกว่าระบบการหายใจกับการนอนลึกๆหายใจดีขึ้น
ที่เบอร์หนึ่งสมุนไพรนะครับ
เรามี ผู้บรรยายมืออาชีพมาแล้วครับเรามานั่งอึดอัดกันสักตั้งนาน บรรยายหน่อยดิ ต้อนรับคุณวิทย์มหาชนนะครับ นักแต่งเพลงนักร้องของอาสยามนะครับ เพื่อนกันครับมาช่วยงานกัน
นานแล้ว ยกที่สองนะครับ เบฟเชนโก้ยังฝ่ายเดินเข้าหานะครับออกแยบนำส่วนสิงห์รอจังหวะนะครับ โอ้ยขวาตรงอัปคัตซ้ายลูกนี้ใช้ได้ครับสิงห์ โอ้แยบซ้ายดีครับสิงห์ แยบซ้ายไป โอ้ยซ้ายลูกนี้ของเบฟเชนโก้เข้าครับ ต่อ สิงห์ 1-2 ลูกนี้ ขวาตรง สิงห์ลูกนี้ดักครับ ซ้ายล่างดีทีเดียวฮุก โอ้ยตบซ้ายลูกนี้ครับสิงห์ เชฟเชนโก้ฝ่ายเดินเข้าหา เริ่มออกอาวุธกันเยอะขึ้นครับโอ้ยซ้ายล่างขวาบนลูกนี้ทำได้ดีครับเชฟเชนโก้ โอ้ยขวาตรงลูกนี้ สิงห์ยังชิงจังหวะครับยับซ้ายออกข้างไป โอ้ย ซ้ายล่างขวาบนเชฟเชนโก้ทำได้ดีนะครับ10 วินาทีสุดท้ายนะครับ สิงห์ยังดัก ได้ดีครับเอาแล้วครับบวกกันแล้วครับปลายยกหมดยกที่2ครับ
เสียงแหบเสียงแหบเจ็บคอเบอร์หนึ่งสมุนไพรของมิตี้ซัดเลย 5 เม็ดที่มันเจ๋งคือตื่นนอนแล้ว ความระคายเคืองความแสบแสบคอหรือเจ็บคอมันจะมาพร้อมไข้ขึ้น แต่เนี่ยไม่มีเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
ฉัตรชัยสาสกุลนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับ ขอบคุณคุณอาณาริศสิงห์วังชานะครับ ขอบคุณคุณตี้เบอร์หนึ่งสมุนไพรนะครับที่ให้การสนับสนุน มวยเด็ด789นะครับ กาแฟอินเตอร์ดีนะครับ เครื่อง ยกที่2ครับพี่เลี้ยงลงนะครับ ยกที่3นะครับยกนี้ เบฟเชนโก้ยังฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับออกยับซ้ายนำ ส่วนสิงห์โรงเรียนสามโคกก็คอยรอจังหวะนะครับ 1-2 ของสิงห์นะครับ สิงห์1-2 1-2ฮุกครับ โอ้โหบวกกันลูกนี้ครับคนละหมัด ยับแล้วออกข้างนะครับสิงห์โรงเรียนสามโคก เบฟเชนโก้ยังฝ่ายเดินเข้าหาครับ ยับซ้ายนำ จะต้อนจนไหมครับวันนี้ ต่อยดีทั้งคู่นะครับโอ้โห ซ้ายล่างขวาบนลูกนี้เชฟเชนโก้ทำได้ดีครับ เป็นมวยใหม่ที่ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ สิงห์ก็รอดักตบซ้ายเอาเชฟโก้เดินบวกแล้วครับเอาแล้วครับหนึ่ง ซ้ายล่างขวาบนทำได้ดีครับเชฟเชนโก้ส่วนสิงห์ก็ดักรอจังหวะได้ดีเช่นกัน โอ้โหโดนขวาตรงลูกนี้ครับ ส่วนรอเอา ยังไม่โดนนะครับ สิงห์รอดักจังหวะแต่ยังไม่โดนครับ ยังเดินเข้าหานะครับเบฟเชนโก้10 นาที10 วินาทีสุดท้ายนะครับ ใครจะโดน หมดยกที่3ครับ
ให้อาครับเขามาถามว่าเขาเป็นภูมิแพ้นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยเอาคลิปช่อง YouTube อะครับ
เรือลูกค้า
ส่งให้แล้วอาเขาบอกเออเฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> ดีครับดีเบอร์หนึ่งนี้เจ๋งเลย
โอเค
เบอร์หนึ่งสมุนไพรที่หนึ่งเรื่องดูแลสุขภาพ
ขอบคุณสูงอย่างสูงครับ ท่านสมชายมีงานนะครับแต่ก็ยังอุตส่าห์แวะ มาให้กำลังใจขอบคุณอย่างมากเลยครับ ก็ เรามาดูเด็กๆต่อยกันนะครับจุดเริ่มต้นครับก็เหมือนกับมวยไทยครับ ถ้ามวยไทยจะเป็นเงินแสนได้ก็ต้องผ่านแบบนี้มาก่อนนะครับเด็กคนนี้เพิ่งอายุ 12-13 ปีนะครับ
ถือว่า basic ดีมากครับ
เราก็
basic ดีมากครับมวยใหม่
เป็นจุดเริ่มต้นครับเราก็ต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆครับ
ต่อไปเป็นยกที่4นะครับยกสุดท้ายครับผม เบฟเชนโก้ยังไหวเดินก็หาเหมือนเดิมนะครับสิงห์โรงเรียนสามโคกคอยดักจังหวะอ๋อ 1-2 นะ โอ้ย ซ้ายล่างขวาบนทำได้ดีนะครับเบฟเชนโก้นะครับ ส่วนสิงห์ก็รอดักจังหวะ 1-2 ได้ดีครับ โอ้ยยับซ้ายลูกนี้ยับซ้าย ไปนะครับเบฟเชนโก้ยับซ้ายได้ดีครับอ้าว ต่อยมาชุดได้ดีครับเบฟเชนโก้ โอ้ส่วนสิงห์ก็ไม่เบานะครับ 1-2 รอดักจังหวะ โอ้ เริ่มดุเดือดขึ้นครับยกสุดท้ายยกนี้ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ จะเป็นมวยใหม่ก็จริงครับ แต่เบสิกแน่นมากครับ เดินแย็บซ้ายดีครับโอ้ยเราบวกลูกนี้ครับคอมไปนิดนึงครับ ต่างคนต่างกระแทกแย็บซ้ายครับเข้าทั้งคู่ครับ ขวาตรงลูกนี้วืดครับโอ้ยขวาตรงลูกนี้ได้ โอ้ยบวกแลกกันแล้วครับแลกกันแล้วครับซ้ายล่างขวาบนครับ ใครจะชุมจังหวะได้ดีกว่ากันครับ โอ้พอเข้าวงในหมัดชุดเบฟเชนโก้ทำได้ดีครับ ส่วนสิงห์ก็ โอ้ ดักวืดวาดไปหน่อยครับ สิงห์ ยกนี้เชเวนโก้โอ้โหเอาแล้วครับ อ้าว 1-2ยังไม่เข้าเท่าไหร่ครับสิงห์ ยังค่อมกันอยู่ เอาแล้วครับ10 วิสุดท้ายครับเป็นไงเอาครับบวกไหมครับ ตบซ้ายลูกนี้ครับ หมดยกที่4นะครับยกสุดท้าย ผลการตัดสินจะเป็น แบบใด รอกรรมการครับตอนนี้รวบรวมคะแนนแล้ว
<laughs> ตีหัวแตก รอผลการตัดสินของกรรมการสักครู่นะครับ ผลการแข่งขันครับ น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับเสียงตบมือให้นักมวยทั้งคู่ด้วยนะครับชกกันได้สนุกมากครับ
สิงห์ จากสิงห์โรงเรียนสามโคกนะครับชนะคะแนนเบฟเชนโก้สาสกุลไปนะครับ
สาสกุลครับ
ต่อยกันมันครับ ถือว่ามีอนาคตทั้งคู่ครับคู่นี้ เจรไนให้ดีนะครับ